ผมมองแล้วเนี่ย คนที่จะเอาชนะนาดากะได้เนี่ย ผมว่าตอนนี้เนี่ยหาค่อนข้างยากแล้วผมว่า กุมารดอยคือหนึ่งในนักชกที่น่าจะต่อยกับนาดากะได้สนุก
ครับก็จริงๆก็ นักมวยทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง อันนี้อันดับแรกก่อน นะครับแพรวๆเองถึงแม้หลายๆคนอาจจะมองว่าดูแล้วสู้ไม่ได้ไปแล้วก็โดนน็อกแน่อะไรเงี้ยครับแต่ว่า ในเมื่อวิถีทางมันเป็นอย่างนี้มันเป็นแชมป์มันก็ไม่สามารถที่ปฏิเสธผู้ท้าชิงได้อันนั้นคืออันดับแรก
ครับ
นะครับส่วนผลการชกจะเป็นอย่างไรมันก็อยู่ที่นักมวยแล้วนะครับเขาก็มุ่งมั่นเต็มที่ถ้าแพรวพราวไม่ได้ไปต่อยไฟนี้ผมก็เชื่อว่าชีวิตนี้แพรวพราวคงไม่มีทางได้ค่าตัวห้าแสนนะ
อืม
มันคือครั้งในชีวิตของเขาที่เขาจะมีโอกาสได้ค่าตัวห้าแสน ผมก็เลยต้องคว้าโอกาสนี้ให้เขา
ครับ
นะครับแต่สุดท้ายถ้าเกิดมันจบยังไงก็แล้วแต่เกิดแพรวพราวชนะได้ก็คือก็ไม่มีโอกาสแล้วนะครับแต่ถ้าสมมติเกิดแพรวพราวไปพลาดนะครับ ผมว่าคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมที่สุดก็อย่างที่พี่บอมบอกว่าคงจะไม่มีใครที่เหมาะสมเท่ากุมารดอยนะวินาทีนี้นะ
ครับ
ผมว่าเอาทั่วประเทศทั่วโลกเลย การนาดากะเนี่ยกุมารดอยคือคู่ที่เหมาะสมที่สุด
อืม
แล้วถ้าเกิดมองมุมกลับกันเกิดวันนั้นแพรวพราวเอาชนะนาดากะได้นั่นก็หมายความว่านาดากะยังเป็นแชมป์ร้อยสิบสองอยู่ เสี่ยโบ๊ทมีความสนใจไหมครับให้
ผมจะให้ถ้าเกิดเนี่ยกุมารดอยเนี่ยค่อยๆสละไปทีละรุ่นเลย
กุมารดอยลงไป
ร้อยสิบแปดไปชิงร้อยสิบห้าสิบห้า ได้อีกไปชิงร้อยสิบสองสิบสองได้อีกเดี๋ยวไปชิงร้อยแปดให้ดู
โอ้โห
เอาจริงๆร้อยแปดทำได้ป่ะ
เอ๊ะทำได้ปะ
ช่างก่อนวันหนึ่งทำได้ครับ
อ่า
เฮ้ย
อ่าอ่า
ทำได้เหรอ
อ่า
มนุษย์ลูกโป่ง
ถ้าช่างก่อนวันหนึ่งไหวไหวครับ
ถ้าร้อยแปดแล้วก็ต้องลงร้อยห้าดิ
ถ้าสิบสองก็สบาย
ร้อยห้าคงไม่เอาแล้วครับ
ร้อยห้าไม่เอาเลย
เดี๋ยวอาจจะไปต่อยกับเพชรหนึ่งอะไรเงี้ยร้อยแปด
คือคือกุมารดอย
แต่แต่แต่นี่ผมวางแผนนี่ถ้าต่อยสากลเนี่ยชิงร้อยแปดนะ
ครับ เอออืมร้อยแปดได้
อ่าอ่าร้อยร้อยแปดนะอ่า
โอ้ อันนี้เซอร์ไพรส์เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทำกุมารดอยเนี่ยเป็นแชมป์เอเชียในรุ่นร้อยสิบห้าอยู่
อ่า อ่าฮะ
โอ้เสียนะบอกว่าร้อยแปดนี่ลดไปเจ็ดปอนด์
อ่า
กุมารดอยไหวหรือเปล่าเจ็ดปอนด์กับสากล
ก็ไหวไหวครับผมเพราะว่าช่างช่างก่อนวันหนึ่งอยู่แล้วครับมีโอกาสฟื้นหนึ่งวันครับ
อืม
เออถามกุมารดอยหน่อยมีเทคนิคยังไงในการทำน้ำหนักบ้างครับคือเราก็ได้เราก็ได้ฉายานะว่าเราเป็น